มากันครับผมนะฮะวันนี้เราจะต้องทำการหนีออกไปจากปราสาทแห่งนี้ไปให้ได้เอ้ยไม่ใช่ปราสาทสิเราจะต้องทำการหนีออกไปจากนะครับคฤหาสน์สุดโหดที่นี่ไปให้ได้ เอาละฮะเข้ามาข้างในกันโอ้นี่มีผีลอยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยทุกคน โอ้ยแต่ผีมันเคลื่อนตัวช้าอยู่โอเค ผีเคลื่อนตัวช้าแต่ทำไมผมตายง่ายๆไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่หนา ไปกันครับไปกันอุ้ยผีก็หน้าตายยืนได้อยู่นะโอเคเฮ้ยกระโดดไปตรงเลือดระวังเลือดนะอุ้ยเฮ้ยผมโดน โอเคครับไปกันชึบชึบนี่ครับผมไป ชึบนี่ครับผมโอเค ชึบ ชึบนี่ครับชึบชึบ นี่โอเค อันนี้สปริงต้องเสียเงินไหมเนี่ยโอ้โหเสียทั้ง199 บาทเลยนะครับเนี่ยเอาละต่อไปทีนะครับเหมือนเราจะต้องทำการหนีผีแล้วสินะ เอาละ เราจะต้องหนีผีกันใช่ไหมและสีเขียวๆนี่คืออะไร มันดูแปลกๆอยู่นะ จะว่าไปเราก็จะทำไมเราถึงเข้ามาอยู่กันที่นี่กันล่ะจริงไหมทุกคน เอ้ย เราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนยังไม่มีใครมาไล่ล่าอะไรเราเลยนะมันแปลกๆไปหรือเปล่า หรือว่า มันยังไม่มีถึงอะไรบางอย่างอ๋อนี่ไงเจอทางแล้วทุกคนเย้ มาครับ โอเคเฮ้ยจึ๊บนี่โอเคเฮ้ยเฮ้ยโอเคเกือบอยู่เกือบอยู่ เกือบอยู่โอ้โหโอ้ไม่ใช่เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วว้า ไม่รอดไม่รอดไม่รอดระวัง จึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 โดดโดดโดดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บไอ้นี่ให้ได้ ฮึบเรียบร้อยโอเค เอาผ่านแล้ว โอเคโอเค เราต้องเปิดไปให้ได้ต้องหาอะไรมาหรือเปล่าไม่ต้องโอเค ไปกันครับทุกคน ไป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  โอ้โหตอนนี้นะครับเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วเหมือนเราต้องเปิดตรงนี้นะเอาจึ๊บจึ๊บเปิดเปิด เรียบร้อยโอเค ตอนนี้ทางได้เปิดออกมาให้ผมในที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ต้องใช้ skill นิดนึงนะตรงนี้ว้าโอเค ปึ๊บนี่ได้แล้ว ปึ๊บอุ้ยมีนินจานอนตายด้วยเหรอครับเนี่ยทุกคน
Oh my God.
เอาละครับ โอ้ โอ้ โครงกะโหลกชึบ นี่ อึบชึบโอเคเฮ้ยไม่มีอะไรเฮ้ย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  wait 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 a minute wait a minute เฮ้ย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 จะรอดไหมจะรอดไหมเฮ้ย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 ติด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  เฮ้ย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 หนีหนีหนีไปแล้ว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 ไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาจึ๊ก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  เฮ้ยพวกเราลุมมันเพื่อนเพื่อนลุมมันอย่าให้มันออกไปจากที่นี่เลยแจอยู่ไหนครับเนี่ยทุกคน อันนี้คือผมหาไม่เจอเจอแต่ไอ้กะโหลกเนี่ยเจอแต่ไอ้กะโหลกได้แต่กะโหลกเดินได้มันเดินมา เฮ้ยเพื่อนฉันบอกไอ้เขามันไว้ยังไง ฉันก็เลยตามมันอยู่เนี่ยเฮ้ยแต่มันไปไหนของมันวะโอ้ยฉันวิ่งตามมันจนเหนื่อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนทำน้องให้ระวังกุญแจไว้ดิใช่แล้วใช่แล้วเฮ้ยมันจะเอากุญแจไปได้เฮ้ยลุมมันไว้เฮ้ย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 โอ้ยไม่มีวันจับฉันได้เย้ ผ่านมาแล้วทุกคน เยี่ยม เอาละ นำทำการขึ้นไปข้างบนกันเลยครับจังหวะนี้ เย้แต่ดีนะทุกคนที่อุ้ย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 ทันเปล่า ทันไหม ไม่รู้ทันหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยนี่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 โอเค แต่ตะกี้น่าจะทันอยู่นะคือนะฮะดีนะที่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือกะโหลกนะฮะไม่ได้ทำอะไรเรานะฮะทุกคนคือมันแค่วิ่งมาเบียดเบียนเราเฉยๆเฮ้ย อีได้เวลาหมดมนุษย์แล้วใช่เนาะ เฮ้ยทุกคนนี่มันอัศวินผู้ชั่วร้ายนี่นะเราจะต้องผ่ามันไป แบบนี้โอเค วันนี้มีกรงขังด้วยเหรอคะเนี่ยชึบกระโดดไปครับชึบนี่นี่ เอาละครับมาที่กรงตรงนี้ชึบชึบนี่ ชึบโอเคชึบนี่ แบบง่ายได้นะฮะตรงนี้ชึบชึบชึบโอเคโอเคเฮ้ย เกือบเกือบ เกือบ Why are you still here เนาะชึบ ชึบนี่โอเค เรียบร้อยรอดมาแล้วโอเคคืออะไร มีจังหวะเหรอครับ เก็บอันนี้กันโอเค ไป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 อย่างเดียวฮู้รอดรอด รอดรอดโอเคเอ้ย มันกระโดดสูงอยู่นะตะกี้เออจึ๊บนี่ชึบชึบ ชึบโอเค เฮ้ยมันมีแกว่งด้วยนี่ อ๋อฉันคือผีเลยนะ ชึบนี่ ดีนะมันไม่ได้แกว่งแรงทุกคนถ้าแกว่งแรงนี่บอกเลยนะผมตกนะครับ โอเคชึบเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยตัวแดง <laughs> โอ้ตัวแดงเลยทีเดียวนะทุกคนเดี๋ยวนะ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  ทางไหนไปทางไหน โอเคไปทางนี้ ชึบนี่อ่ะยีเกือบแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเองไปใหม่ครับชึบเย้ ผ่านมาได้แล้วทุกคนโอ้โหยากอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยต้องใช้จังหวะจริงๆ โอเคไปกันไปกันตอนนี้ผมอยู่ stage ที่18ไปที่เรียบร้อยนะฮะบางส่วนยังมีที่ผ่านด่าน17ยังไม่ค่อยได้เลยนะ เราก็ต้องเอาใจช่วยนิดนึงนะเฮ้ย โอเค ไปกัน เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะต้อง อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันผ่านไปได้ ไม่นะ ที่ฉันทำมาทั้งหมด ไม่มีใครผ่านเลย Find the battery หาแบตเตอรี่ที่หายไป เอาละ มาทำการตามหาแบตเตอรี่กันเลยดีกว่า มาดูกันนะว่าผมจะหาเจอได้หรือไม่ นี่ไงเจอแล้วทุกคน สีเขียวชึบเรียบร้อย ลงไปด้านล่าง โอเค เก็บ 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 โอเค เก็บ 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 ชึบ โอเค เก็บ ชึบ นี่ได้ละ โอเค take the battery เอาละครับ ทำการใช้แบตเตอรี่ ลงไปเป็นที่เรียบร้อย เอาละชึบ ชึบทำการลงไปกัน เก็บ นี่ โอ้ รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นที่บดนะครับ ที่บด ที่บด เอาละชึบ นี่ ลงมาเลยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะเราไปได้แล้ว เออโอโอเฮ้ยเหมือนเราได้ speed โดดด้วย โดดด้วยหนึ่งสองสามโดด โอเคหนึ่งสองสามฟึบหนึ่งสองสามฟึบกาจะไวดีครับฟึบอย่างนี้ ชึบ โอเค ชึบ นี่ครับ เรากำลังจะทำการถูกดูดเข้าไปในนี้ ดูดเข้ามาแล้ว Are you ready to die? ฮ่าฮ่าฮ่าตะกี้ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยเธอไม่รอดแน่แกไม่รอดผีหลอกวิญญาณร้อน เฮ้ยทุกคน นี่มันแสดงว่าโครงกะโหลกเป็นอะไรครับเนี่ย เหมือนในเกมโซอายเลยหรือเปล่า มันก็ไม่เหมือนหรอกนะทุกคน เกมโซอายนะเขาทำโมเดลมาดีนะฮะ แต่อันนี้ดูโมเดลเหี่ยวเหี่ยวไปหน่อย <laughs> ตอนเล่นนะทุกคน มันก็พอได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น reload นิดนึงก็นะ แต่ปืนเนี่ยขอร้องล่ะ เฮ้ย ทุกคนครับ ตอนนี้เลือดเหลือพันแล้วนะทุกคน เฮ้ย เหมือนเรายืนอยู่ตรงนี้ได้ เฮ้ย นี่เรายืนริมๆนะทุกคน มันจะโหลดนะทุกคน เจ้าผีตัวนี้ ชึบ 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 นี่เหลือ1,300 1,300 1,250 1,200 1150 โอเค โอเค มัน reload อย่างเงี้ย ชึบต่อร้อย 800 800 750 700 610 600โอ้ยเลือดมันลดไปทีละ50เลยนะเนี่ยทุกคน ชึบ ชึบ 300 350ปึ๊บ ต่อให้เลย ต่อให้เลย ชึบ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ เป็นไง เย้เฮ้เรียบร้อยผ่านแล้วกระโดดแทมโบลีนดีกว่าทุกคน เย้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye.
ไอซิเพนยอลาลิชิลาลาไม่ใช่นะ